สวัสดีครับ พบกับช่องไลค์สาระ ชาแนล อีกเช่นเคยครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับถามเข้ามานะครับว่าให้ช่วย สอนวิธีบันทึกคลิปเสียงนะครับในแอปพลิเคชัน ไลน์ ให้หน่อยนะครับว่าทำยังไงนะครับ วันนี้ก็เลย จะมาแนะนำวิธีบันทึกคลิปเสียงใน แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับให้เพื่อนๆที่ เจอปัญหา <coughs> ขออภัยครับ ที่เจอปัญหานะครับว่าทำยังไงจะบันทึกคลิปเสียงได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูคลิปนี้ให้จบนะครับ จะได้ ทำเป็นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป ไลน์ นะครับ แอป ไลน์ ทีนี้ เราจะต้องมีคลิปเสียงก่อนนะครับ ถึงจะทำการบันทึกได้เนาะโอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ เอ่อเดี๋ยวนะ ผมหาคลิปเสียงก่อนที่ ยกตัวอย่าง สักอันหนึ่งนะครับ เนี่ย นะครับ ลักษณะของคลิปเสียงก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยจะมีคลื่นเหมือนคลื่นเสียงนะครับ แล้วก็มีเวลานะครับ อันนี้หกวินาทีนะครับ เวลาเราจะบันทึกนะครับทำอย่างนี้ครับคุณผู้ชมนะครับ แตะค้างตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้น เมนูขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ ให้เราเลือกไปที่ คำว่า keep นะครับ ก็คือ K E E P นะครับ keep อันบนสุดเลยนะครับ เลือกไปครับ ทีนี้เขาก็จะ ขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะบันทึกอันไหนบ้างนะครับ เราก็เลือกไปนะครับ ทีนี้ ในตรงนี้ผมจะบันทึกแค่คลิปเสียงนะครับ ก็เลือกแค่ คลิปเสียงให้มันเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ แล้วก็กดบันทึกสีเขียวตรงนี้นะครับ แตะไปหนึ่งทีนะครับ เขาก็จะบอกว่าบันทึกที่คลิปแล้วนะครับ ทีนี้ก็ แบ็กกลับไปเลยนะครับอ่าลืมบอกไปอันนี้ทำใน iPhone นะครับ เดี๋ยวในส่วนของ Android เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้แบ็กกลับมาแล้วไปที่หน้าหลักครับ ไปที่หน้าหลักตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็มาที่คลิปตรงนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับ จะมีคำว่า K E E P อยู่ใต้ชื่อของเราเนี่ยนะครับ แตะไปตรงนี้เลย นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีคลิปเสียงที่เราต้องการบันทึก อ่านะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็กดฟังดูซิว่ามันใช่คลิปเสียงที่เราต้องการไหมนะครับนะครับ เนี่ยครับ
เทส หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ่าเห็นไหมครับ ทีนี้ เราอยากจะบันทึกนะครับ ก็แตะไปที่สามจุดตรงนี้ครับ สามจุดตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับ ทีนี้มันก็จะเด้งขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ ให้เราเลือกไปที่บันทึกในอุปกรณ์นะครับ บันทึกในอุปกรณ์นะครับ แตะหนึ่งทีนะครับ ไฟล์ของเราก็จะ เด้งขึ้นมานะครับ เขาบอกว่ารายการจะถูกบันทึกไปยังรายการดาวน์โหลดนะครับ บน iPhone ของฉันนะครับ แล้วก็กดบันทึกเลยนะครับ นี่กดด้านบนตรงนี้นะครับ กดบันทึก ปั๊บนะครับ พอเรากดบันทึกเรียบร้อยนะครับ เราก็กดปิดหน้าต่างนี้ออกไปเลยนะครับผม กดปิดออกไปเลยอ่าแล้วก็ออกจากแอป ไลน์ ไปเลยนะครับ อ่า ทีนี้ เราเข้าไปดูไฟล์ที่เราบันทึกมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่จะอยู่ตรงที่แอปไฟล์ตรงนี้นะครับของ iPhone นะครับ จะมีแอปไฟล์ตัวนี้นะครับ ก็กดเปิดเข้าไปดูครับ นี่ครับ ไฟล์ที่เราบันทึกเมื่อสักครู่นี้จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ลองกดเล่นดูนะครับ นี่ก็จะเล่นแบบนี้
เทส หนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้ก็อาจจะ เสียงเบาหรือว่าไม่มีเสียงนะครับ
แปดเก้าสิบ
เพราะว่าผมทำการบันทึกหน้าจออยู่นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูของ Android กันครับว่ามีวิธีการบันทึก เสียงยังไงนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับผม โอเค เราไปดูของ Android กันครับ ทีนี้เรามาดูของระบบ Android ดูนะครับ ว่าวิธีการบันทึกเสียงจะทำยังไงนะครับ โอเคนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ แตะไปที่ ไลน์ นะครับ เพื่อที่จะไปทำการบันทึกเสียงในแอป ไลน์ นะครับ แล้วก็กดไปที่แชทนะครับผม อ่า ไปที่โปรไฟล์ที่ อ่า เพื่อนเขาส่งเสียงมานะครับ คือก็คืออันนี้นะครับ ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับ แตะค้างที่ไฟล์เสียงนั้นครับ เสร็จแล้วกดที่คลิปครับผม แล้วก็ มันก็จะมี กรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ ด้านข้างขวามือเนี่ยครับ ให้เราเลือกนะครับว่าเราจะบันทึกอะไรนะครับ ดาวน์โหลดอะไรไปที่คลิปนะครับ ก็ในที่นี้ผมจะบันทึกแค่ไฟล์เสียงอันเดียวนะครับ ผมก็เลือกอันเดียว แล้วก็จากนั้นแตะไปที่คลิปด้านล่างที่เป็นสีชมพูเนี่ยนะครับ ของเพื่อนๆอาจจะเป็นสีอื่นก็ไม่รู้นะครับ ก็ให้แตะไปที่คลิปเนี่ยครับ แล้วก็มีวงเล็บหนึ่ง อ่า ทีนี้เขาก็บันทึกไปที่คลิปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็แบ็กกลับไปเลย ออกจากหน้าต่างนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ไปที่หน้าหลักครับ ไปที่หน้าหลักเสร็จแล้วไปที่คลิปที่อยู่ด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ คำว่าคลิปที่อยู่กับรูปโปรไฟล์ของเราเนี่ยนะครับ แตะไปหนึ่งทีครับ จากนั้นก็จะมีไฟล์เสียงที่เราทำการบันทึกมาที่คลิปนะครับ จากนั้น แตะไปที่ สาม จุดตรงนี้นะครับ สาม จุดที่ไฟล์เสียงที่เราต้องการจะดาวน์โหลดนะครับ แตะไปหนึ่งทีนะครับ จากนั้น กดไปที่คำว่า บันทึกในอุปกรณ์นะครับ แตะไปเลย นะครับ ทีนี้ไฟล์เสียงเราก็จะถูกบันทึกไปในอุปกรณ์ของ Android แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ ออกจากแอปไปเลยนะครับ ไปที่ โปรแกรมจัดการไฟล์นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ของเพื่อนๆอาจจะเป็นไฟล์ส่วนตัวอะไรพวกนี้นะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ เครื่องของผมจะเป็นโปรแกรมจัดการไฟล์นะครับ ก็ แตะเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นก็ไปที่ เนี่ยครับ โทรศัพท์นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ ทำการ ดาวน์โหลดมาเก็บไว้ที่ เครื่องโทรศัพท์นะครับ ก็คือก็คืออันนี้ คืออันนี้นะครับ ผมก็จะแตะไปตรงนี้ จากนั้นเลื่อน เลื่อนลงมานะครับ ไปที่รายการดาวน์โหลดนะครับ ก็คือตรงนี้นี่ แตะไปหนึ่งทีนะครับ จากนั้นก็จะเห็นคำว่า ไลน์ที่อยู่ด้านบนสุดเนี่ยครับ อยู่ด้านบนสุดอ่ะโทษที ก็คือตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็แตะตรงนี้เปิดนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นไฟล์เสียงของเราที่ทำการบันทึกนะครับ เนี่ยครับ ก็ลองเล่นดูก็ได้นะครับผม นะครับ มันก็จะเล่นของมันไปนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นวิธีบันทึกเสียงนะครับ วิธีดาวน์โหลดเสียงจากแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้รับการแจ้งเตือนนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ